ยุงลายและไข้เลือดออกจะหมดไป เมื่อเจอกับมาตรการขั้นเด็ดขาด
Big cleaning day เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย
เก็บหนึ่งเก็บขยะ เศษภาชนะขังน้ำ ป้องกันไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย วัสดุเหลือใช้นำไปขายเป็นรายได้เสริม เก็บแล้วรวย
เก็บสองเก็บกวาดบ้านให้สะอาดปลอดโปร่งป้องกันไม่ให้ยุงลายเกาะพัก ขัดล้างคว่ำภาชนะใส่น้ำ เปลี่ยนน้ำในแจกันทุกสัปดาห์
เก็บ สาม เก็บน้ำกินน้ำใช้ให้สะอาดมิดชิด โดยการปิดฝาโอ่งถัง ไม่ให้ยุงลายลงไปวางไข่
ร่วมทำความสะอาดโดยพร้อมเพรียงกันทุกเดือน
และอย่าลืมกำจัดลูกน้ำยุงลาย
เพื่อป้องกันไข้เลือดออกต่อเนื่องทุกสัปดาห์
Big cleaning day เก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย
วันไข้เลือดออกอาเซียน สิบห้า มิถุนายนของทุกปี